ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจนะคะก็ชี้แจงถึงการแก้ปัญหาเรื่องของราคายางพาราตกต่ำนะคะโดยจะส่งเจ้าหน้าที่นะคะไปทำความเข้าใจกับชาวสวนยางนะคะติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณพิษณุแป้นวงรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
คุณลลิตาครับโดยทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจนะครับพยายามอธิบายถึงแนวทางการแก้ปัญหาราคายางตกต่ำของรัฐบาลว่าได้มีการกำหนดมาตรการในสามแนวทางด้วยกันแต่ว่าทั้งสามแนวทางนั้นไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันนะครับเนื่องจากติดขัดในเรื่องของการอนุมัติครับ โดยขั้นตอนการซื้อยางของเกษตรกรจะใช้สามแนวทางคือการให้สหกรณ์รับซื้อในช่วงแรกองค์การสวนยางรับซื้อในช่วงต่อมาและการซื้อน้ำยางข้นของโรงงานอุตสาหกรรมที่จะมีการอนุมัติซึ่งเชื่อว่าสามมาตรการจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ในระดับหนึ่งแต่การให้ซื้อในราคา แปดสิบ บาทคงเป็นไปไม่ได้ประกอบกับการใช้มาตรการทั้งสามไม่สามารถดำเนินการไปพร้อมๆกันอย่างไรก็ตามในส่วนที่มีข่าวว่ากลุ่มเกษตรกรจะเดินทางมาพบนั้นก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ไปพูดคุยทำความเข้าใจแล้ว
เราคุยตลอดนะฮะ เราคุยด้วยด้วยจิตใจที่ เราอะไรจริงใจ ว่าทำอย่างนี้ก็อธิบายมันช้าเพราะอะไรเขาก็เห็นใจนะ มันช้าจริงๆผมน่ะ <laughs> ผมยิ่งอึดอัดกว่าทุกคนอีกเราเสนอสามสามแรงได้แรงแรกก่อน แรงที่สอง แรงที่สองซื้อไปได้สักวันสองวันตั้งคำถามอีกเอาหยุดมาอีกเดือนนึง แล้วก็อ่ะเราก็ได้อีกไอ้แรงที่สามเพิ่งจะเคลียร์เคลียร์ได้พรุ่งนี้ <laughs> เคลียร์เสร็จแล้วเดี๋ยวผมเซ็นเข้าครม.
หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลยังกล่าวถึงการเข้าพบของเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทยด้วยว่าทางทูตสหราชอาณาจักรนั้นได้ให้ความสนใจในเรื่องการตั้งสำนักงานใหญ่ของบริษัทข้ามชาติในประเทศไทย การหารือกับทูตอังกฤษของรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจนะครับก็ได้รับการเปิดเผยว่าส่วนใหญ่ทางทูตอังกฤษนั้นสนใจในเรื่องของการค้าและการลงทุนไม่ได้มีการสอบถามถึงเรื่องของสถานการณ์ทางด้านการเมืองก็ทำให้เข้าใจว่าทางอังกฤษนั้นไม่รู้สึกกังวลกับเรื่องของการเมืองในประเทศแล้วครับคุณ